สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ Ultra Soul Let's Talk กันอีกครั้งแล้วนะครับผมอ่าก็วันนี้นะฮะจะขอบอกก่อนเลยว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับผมน่าจะคาดหวังนะฮะว่า เฮ้ยตอนเนี้ยซีรีส์อุลตร้าแมนฉบับมังงะที่ลง Netflix มันฉายแล้ว นะฮะแล้วไม่ได้มาแค่ตอนเดียวด้วยนะฮะมันมาทีเดียวจบซีซั่นเลยคือสิบสามตอนนะครับผมว่าจะให้ผมมาคุยเรื่องนี้ใช่ไหมนะฮะแต่ผมจะขอบอกเลยว่า ขอเลื่อนเป็นอาทิตย์หน้าแล้วกันนะครับผมเพราะเนื่องด้วยหน้าที่การงาน นะฮะจะให้ดูวันเดียวจบสิบสามตอน มันมันไม่ใช่แบบเมื่อก่อนแล้วสำหรับผมในตอนนี้นะฮะถ้าเป็นสมัยเรียนนี่โอ้โหเสาร์อาทิตย์ถ้าไม่มีงานอะไรก็เรียบร้อยฮะ สองสามวันก็จบแล้วมาคุยได้เลยนะครับผมแต่ปัจจุบันนี้นะขอเวลาผมดูก่อน นะครับผมดูตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนจบแล้วมาคุยกันนะว่าเป็นยังไงนะฮะ ถ้าเป็นซีรีส์ปกติหรืออุลตร้าแมนอะไรที่มันฉายทุกปีเนี่ย มันจะมาแค่อาทิตย์ละตอนใช่ไหม ถ้าเป็นแบบนั้นเราสามารถคุยได้แบบตอนที่หนึ่งเป็นยังไงสนุกไหมอย่างนี้คุยได้เลยนะฮะตอนเดียวนะแต่อันนี้มันมารวดเดียวจบเลยไงนะครับผมก็ว่าจะคุยแบบ เฮ้ยซีรีส์นี้เป็นยังไงเลยทีเดียวนะครับผมเกี่ยวกับอุลตร้าแมนฉบับมังงะที่ลง Netflix นะฮะเราจะคุยเรื่องที่มันเกิดขึ้นในช่วงนี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวที่หน้าค่อยว่ากันนะสำหรับอุลตร้าแมนมังงะนะครับผมอ่าโอเคเริ่มที่เรื่องแรกนะฮะอันนี้ก็เครดิตข้อมูลจากเพจเดิมนะครับเพจ Ultra Zero Five นะครับผม มันมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นนะฮะและเป็นเหตุการณ์ที่แฟนๆอุลตร้าแมนก็ค่อนข้างจะคาดหวังและขนลุกไปตามๆกันแน่นอนนะฮะก็คือเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาที่ผ่านมานะครับคนที่รับบทเป็นฮารุโนะมุซาชินะฮะหรืออุลตร้าแมนคอสมอสเนี่ยนะครับผมได้มาอัปเดตตัวเองที่กลับมาสวมชุดเป็นมุซาชิอีกครั้งในรอบหลายปี ขนาดนั้นเลยเหรอผมว่ามันก็ไม่นานขนาดนั้นนะแค่ซีรีส์ออฟจีดลูป สองสาม ปีเองนะฮะคือตั้งแต่อุลตร้าแมนซาก้ามาปี สองพันสิบสอง มานี่แกกลับมารับบทนี้บ่อย นะครับผมซึ่งเจ้าตัวเนี่ยได้บอกประมาณว่าในเวลานี้เขาไม่สามารถบอกรายละเอียดอะไรได้ว่าทำไมถึงกลับมาใส่ชุดนี้ นะฮะรวมถึงถือ อะไรบางอย่างอยู่ที่มือซึ่งไอ้นี่แหละคือประเด็นสำคัญที่เราจะคุยกันนะก็คือ Cosmoplac อุปกรณ์แปลงร่างที่แสนคุ้นเคยอีกครั้งนะฮะ ก็หลังจากที่มีโพสต์นี้ขึ้นมานะครับผมกระแสโซเชียลแฟนๆอุลตร้าแมนนี่โอ้โหเรียกได้ว่าเดากันไปต่างๆนานารวมถึงผมเองด้วยนะครับผมว่าเฮ้ย ใช่ใช่ไหมสักทีหรือเปล่านะซึ่งไอ้ประเด็นหลักก็อยู่ตรงที่ Cosmoplac ที่แกถืออยู่นี่แหละครับแกถือออกมาแบบโอ้โหโชว์ตั้งงานขนาดนั้นใช่แล้วต้องมาแล้วนะฮะแต่ว่า ด้วยความที่ยุคนี้บันไดมันชอบกัก ไม่รู้กักอะไรนักหนานะฮะ ไม่ใช่แค่อุลตร้าแมนนะฮะ เรื่องอื่นก็เหมือนกันนะครับ ไม่รู้เป็นอะไร นะฮะ กระแสโซเชียลเขาก็เดาอยู่สามอย่างนะครับ ว่าสาเหตุที่แกมาโพสต์อย่างเงี้ย แกจะกลับมาทำอะไรนะฮะ ซึ่งสามอย่างจากที่ผมดูเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอย่างไหนผมก็ happy ทั้งนั้น เดี๋ยวเราจะมาคุยกันทีละอย่างนะครับผม อย่างแรกแค่กลับมาโปรโมทเกี่ยวกับอีเวนต์บางอย่างนะครับผม เพราะว่าในปี สองพันยี่สิบ นะฮะ จะเป็นการครบรอบ ยี่สิบ ปีของอุลตร้าแมนคอสมอสพอดี หรือคือปีหน้า ปี สองพันยี่สิบ นี่คือนับ movie ภาคแรกนะฮะ The First Contact นะครับผม แต่ถ้านับแค่ทีวีซีรีส์ก็จะเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ เพราะว่าซีรีส์อุลตร้าแมนคอสมอสมันเริ่มฉายในปี สองพันหนึ่ง นะ ถ้าเกิด ยี่สิบ ปีทีวีซีรีส์ก็จะเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด พอดี นะครับผม สอง กลับมาโปรโมทสินค้าบางอย่าง อ่า อันนี้แหละที่เรารอดูกันนะฮะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นอย่างไหนผมก็ happy ทั้งคู่นะฮะ เช่น Blu-ray box set อ่า ตอนนี้ถ้านับแค่ยุคเฮเซนะครับผมมันออกมาครบแล้ว สาม ตัว นะฮะ ของเฮเซ phase แรก สาม เทพนะ คือทีก้า ไดนา ไกอา นี่ออกมาครบแล้ว นะครับผม ส่วนที่เหลือก็โชวะล้วนๆเลย นะ เห็นออกโชวะบานเลยนะครับผม ล่าสุดก็เลโอ นะ ที่ฉลองครบรอบ สี่สิบห้า ปีไปนะครับผม แล้วก็อีกอันนึง อันนี้หลายคนรอมากที่สุดเลยรวมถึงผมด้วย แล้วก็คนเก็บของเล่นทั่วไปนะฮะ คือ อุลตร้าเรปิก้าคอสโมพัคนะครับผมก็ไอเทมแปลงร่างจากซีรีส์อุลตร้าแมนคอสมอสในรูปแบบหนึ่งต่อหนึ่งของเล่นสมจริง ที่ตอนนี้ออกมาแล้ว โอ้โห เฮเฟ phase แรกก็ออกมาครบแล้วนะฮะ phase สองตอนนี้มันเหลือแค่ สามตัวคือคอสมอสนี่แหละแม็กแล้วก็ซีโร่ นะฮะ ส่วน New Gen phase สามก็ออกมาตัวหนึ่งคือกิงกะ มันก็ข้ามไปข้ามมาโดยเฉพาะเนี่ยอย่างที่บอกเนี่ยมันชอบกักนะครับผม ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยหลายคนก็รอคอยว่าเฮ้ยถือ Cosmoplac มาตั้งงานขนาดนี้ใช่แล้วชัวร์ๆเลยนะครับผม และอันสุดท้ายนะฮะ กลับมาแจมในซีรีส์อุลตร้าแมนภาคใหม่ ซึ่งอันนี้มีเปอร์เซ็นต์น้อยมาก อันนี้ทางเพจตอซิโร่ไฟบอกมา ซึ่งก็กลับมาก็ดีนะ จะได้เห็นร่างครบๆสักที หรือว่าร่างอีคลิปที่ในภาคกิงกะเอสเหมือนกักเอาไว้หน่อยภาค movie นะฮะ คือแปลงครบสามร่างเลยในซีรีส์คือโคโรนาลูน่าแล้วก็อีคลิป แต่ว่าอีคลิปเนี่ยออกมาใช้ลำแสงคอสเนียมจบ ไม่ได้บู๊นะผมอยากเห็นร่างอีคลิปบู๊ในยุคนี้มากนะฮะ เพราะว่าในซีรีส์นี้ค่อนข้าง สนุกเลยแหละ เวลาร่างนี้ออกมานะ ค่อนข้างรวดเร็วค่อนข้างโหน่าจะเก่งนะฮะถ้ากลับมาบู๊ แล้วก็อย่างที่รู้กันว่าคอสมอสเนี่ยมันยังมีไม่ได้มีร่างแค่นี้ มันมีอีกสองร่างที่ยังไม่ได้โผล่คือ Space Corona แล้วก็ Future ร่างสุดยอดของคอสมอสนะฮะ ก็ถ้ามาโผล่ในภาคใหม่ ก็เปอร์เซ็นต์ที่จะโผล่เนี่ยมันควรจะเป็น movie มากกว่า หรือไม่ก็ซีรีส์ก็ได้นะ เพราะคอสมอสนี่ยังไม่เคย เอ้ยไม่ใช่ไม่เคยดิ มันเคยโผล่มาแล้วใน Of the Origin Saga จะพูดว่าไม่เคยโผล่ในซีรีส์ใครไม่ใช่อะ โผล่มาแล้วนะครับผม ถ้ากลับมาก็น่าจะได้เห็นร่างครบๆ แล้วก็ร่างอีคลิปที่ออกมาบู๊แน่นอนถ้ากลับมานะครับผม ซึ่งอันนี้ผมก็ โอเค ถ้ากลับมาก็โอเคนะฮะ อย่างที่บอกสำหรับผมนะฮะ ถ้าเป็นสินค้า บูเลอันนี้ผมก็โอเคเลยนะครับผมเพราะว่า บ้านเรา พูดแล้วก็ของขึ้น นะฮะออกไม่จบ และด้วยเศรษฐกิจเรื่องลิขสิทธิ์บ้านเรานี่แบบ ตอนนี้มันแทบจะไม่มีแล้วว่าไอ้ ดี วี ดี อ่ะนะครับผมซึ่งคอสมอสนี่น่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายของอุลตร้าแมนนะฮะคือที่เจ็บใจคือมันออกไม่จบอ่ะ ถ้าออกจบนี่ผมไม่ต้องเก็บ Blu-ray ก็ได้ แต่อันนี้นี่คือถ้า Blu-ray ออกนี่ผมก็ดีใจนะฮะจะได้เห็นภาพชัดๆแล้วก็ได้แบบมีเก็บสะสม นะฮะส่วนอุลตร้าเรปิก้าอันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะฮะมาก็เก็บนะครับผมและเชื่อว่าน่าจะเป็นอุลตร้าเรปิก้าที่ขายดีที่สุด นะเชื่อว่านะเพราะว่า ในซีรีส์ ของเล่นเนี่ยไอ้ Cosmoplac เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ หายากสุดไม่พอราคานี่พุ่งมากแล้วที่สำคัญเจอแล้วเนี่ยก็ใช่ว่าจะสภาพมันจะดี นะฮะฉะนั้นเกิดมันออกเรปิก้ามันเนี่ยยอดจองน่าจะดีหวังว่ามันจะไม่จำกัด สามพัน ชิ้นนะเว้ย <laughs> ถ้าจำกัด สามพัน ชิ้นเนี่ยเดี๋ยวคงได้เหมือนไอ้แบล็กสปาร์คเลนสปาร์คเลนสีดำอ่ะห้านาทีหมด <laughs> แล้วไม่มีรอบสองด้วยนะครับผมก็ไม่เอาไม่เอานะขอร้องขอเป็นแบบพีแบบเหมือนตัวหลังๆอ่ะไดนาไกอาเนี่ยพวกเนี้ยไม่มีจำกัดเนี่ยจำนวนในพีเรื่อยๆเนี่ยนะครับผมขอให้เป็นอย่างนั้นนะฮะ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะ อ่ะใครที่เห็นยังไงนะครับผมกับมูซาชินะที่กลับมารับบทนี้ยังเป็นทางการอีกครั้ง แต่ยังไม่บอกว่าคืออะไรนะไอ้ที่พูดพูดมานี่คือเขาเดากันนะครับผมอ่ะใครเดาว่าจะเป็นยังไง อยากให้เป็นยังไง อยากให้กลับมาไหมอยากให้ขายบูเลไหมอยากให้ขายอุลตร้าเรปิก้าไหมหรือใช่เขาทำอะไรนะครับผมก็คุยกันหนุกๆได้นะฮะอยากให้มีร่างใหม่ไหม <laughs> นะครับผมก็ถ้ามามีในยุคนี้ถ้ามันเท่ก็จะเท่เลย ถ้ามันทุเรศมันก็จะทุเรศเลยนะฮะก็ก็ต้องรอดูนะครับผมยุคสมัยนี้ นะฮะก็ มาคอมเมนต์คุยกันหนุกๆได้นะครับผมเอาโอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากนะที่ตามตั้งแต่ต้นจนจบนะครับถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ take care subscribe ชอบใจไปกดไลค์เพจนะครับเอาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ